晶晶来了。
สวัสดีค่ะทุกคนจริงๆมาแล้ว วันนี้นะมาแนะนำซีรีส์ขำๆแนวใหม่ ที่เปิดมุมมองการดูซีรีส์ของจริงมากเลยนะ เพราะรูปแบบซีรีส์เป็นแนวตั้ง เหมาะมากสำหรับคนที่รักการดูซีรีส์ในมือถือ แล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกที่เข้าไทยของ WeTV อย่างเป็นทางการอีกด้วยนะ นี่เลยทุกคนคลิปนี้จริงเลยมาแบบแนวตั้งบ้างเลย ให้เข้ากับเรื่องนี้สักหน่อยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถึงซีรีส์แนวตั้งจะดูแปลกใหม่สำหรับ WeTV แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่ประเทศจีนมีแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะทุกคน เอาแบบที่เราเห็นชัดๆเลยก็จะเป็นซีรีส์ที่ on air ใน TikTok ก็อารมณ์แบบนี้เลยทุกคนเป็นแนวตั้งเหมือนกัน ตอนสั้นๆ แต่ไม่สั้นเท่า 1 นาทีเหมือนเรื่องนี้ไหมเนี่ย จริงว่าเรื่องนี้คือทำลายสถิตินะ แล้วก็เรื่องนี้ที่จริงพูดถึงก็คือเรื่องชายากายสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์ที่ถูกสร้างด้วย Tencent บางฉากเนี่ยถึงจะดูงบน้อยแต่ว่าออกมาโดยรวมก็คือถือว่าไม่แย่มากนะทุกคน เพราะว่าเนื้อเรื่องคือสนุกเลย จริงจะมาติดใจก็ตรงเดียวที่เรื่องมันจะเดินเร็วสั้นกระชับฉับไวไปไหน ข่าวสั้นทันเหตุการณ์ช่อง 3579 ยังไม่ไวเท่านี้เลยทุกคน แล้วก็อย่างที่จริงบอกเลยนะ ฟังกันไม่ผิดหรอก ซีรีส์เรื่องนี้นะ ฉายตอนละ 1 นาทีเท่านั้น คือจริงๆเนี่ยเป็น 1 นาทีนิดๆ แต่ว่า 15 วินาทีหลังคือเครดิตที่วิ่งเร็วยิ่งกว่าจรวดทุกคน จนบางทีจริงคิดว่าจะขึ้นเครดิตทำไมเนี่ย คนดูอ่านทันหรอ คือมันเป็นสิ่งที่แบบเร็วมากมากๆทุกคน คือทุกคนต้องไปลองดูกันได้นะ เป็นไงทุกคนจริงเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเริ่มสนใจซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาบ้างแล้วหรือยังคะลองไปดูกันเถอะ แล้วจะได้เข้าใจจริงมาเมาส์กับจริงกันได้เลยนะ คือมันเปิดโลกมากแล้วก็ฮาตลกมากด้วย ตอนนี้ฉายแล้วที่ WeTV นะคะ ออกมา 2 ภาค ภาคแรก 52 ตอน ภาค 2 72 ตอน รวมๆเป็น100กว่าตอน ฟังดูเยอะใช่ไหมทุกคน แต่เราสามารถดูจบภายใน 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เพราะว่ามันตอนละ 1 นาทีทุกคน โดยที่เรื่องนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากมังงะจีนที่มีหลายร้อยตอนมาก จริงไปอ่านเจอมาว่าต้นฉบับเนี่ยคือกว่าพระนางจะรักกันก็ปาไปตอนที่ 300 กว่าละ แต่พระเอกท่านอ๋องเนี่ยคลั่งรักนางเอกก่อนก็ตามสไตล์ซีรีส์จีนเลย คนที่อ่านมังงะมาแล้วก็จะบอกว่าซีรีส์เนี่ยคือถอดออกมาจากมังงะเลยนะ ทรงผมตัวละครบทละครและฉากสำคัญต่างๆ ที่สำคัญมังงะตลกยังไง ซีรีส์ตลกกว่ามากทุกคน และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือซีรีส์เดินเรื่องไวมากอย่างที่จีนบอก จนเราคนดูไม่ต้องรอจนรากงอกค่ะ กว่าจะได้เห็นพระนางเขารักกันแบบในมังงะนะอ้อสำหรับใครที่อยากอ่านฉบับแปลไทยก็มีนะทุกคน อ่านกันได้ที่ V Comic Thailand จริงเห็นมีแปลไว้ได้ 200 กว่าตอนแล้วนะ ซึ่งก็คือยังไม่จบนะจ๊ะ จริงไม่แน่ใจเลยว่าต้นฉบับจีนเนี่ยจบหรือยัง ใครรู้สามารถเม้นบอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยสายคออนิเมะเนี่ยคือชอบกันมากๆเลยนะ มีช่วงหนึ่งที่ออกมาเป็นอนิเมะ มีซับไทยใน YouTube ด้วยนะ ดูไปได้ถึง 16 ตอน ก็คือจบแบบดื้อๆ จบแบบที่ยังไม่จบ หรือว่าคนสร้างไม่ทำต่อก็ไม่รู้เลย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยที่นำมาฉายได้ฉายต่อจนเลยอนิเมะที่จบแบบค้างๆไปแล้วนะคะทุกคน ฉะนั้นใครที่เป็นสายอนิเมะเรื่องนี้คือต้องมาดูซีรีส์ต่อได้เลยนะ แต่ดูแล้วก็อยากให้เตรียมใจไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าซีรีส์ก็จบค้างเหมือนกันจ้า จบที่ภาค 2 แบบที่นางเอกเนี่ยกำลังออกจากจวนกลับขึ้นไปหาอาจารย์เลย ตัวร้ายปีศาจอะไรก็คือกำลังเข้มข้น พระเอกก็กำลังออกไปตามหา ตัดจบแบบที่คนดูก็ได้แต่แบบว่าภาค 3 อยู่ไหน เมื่อไหร่จะมา ซึ่งนักแสดงหลักของเรื่องเนี่ยก็คือนางเอกที่เราค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะ การันตีด้วยน้องเขาเลยมาสายรอมคอมตลอดอยู่แล้ว HuangRiYing จากเรื่ององค์ชายข้าขยะแตะ และล่าสุดที่จริงรีวิวไปหมาดๆเรื่องสายธารแห่งดวงดาว ที่เล่นคู่กับหลัวเจิ้ง น้องคือสายฮาที่หน้าตาสวยน่ารักมาก ส่วนพระเอกที่รับบทสมทบมาหลายๆเรื่อง อย่าง YanZiDong ที่การมารับบทนำครั้งนี้ถือว่าเล่นได้หน้านิ่งเหมือนต้นฉบับไม่ผิดเลยทุกคน เอาล่ะมาถึงเรื่องย่อๆ คือจริงไม่เคยอ่านมังงะเรื่องนี้เลยนะ ฉะนั้นจริงก็จะไม่รู้ตอนจบเหมือนกันล่ะทุกคน นางเอกเชียนหวินซี อายุ 16 ปี คุณหนูใหญ่แห่งจวนอัครมหาเสนาบดี ที่ถูกมองว่าเป็นคนแปลกประหลาดเพราะมีพลังเหนือธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยถูกเลี้ยงดูอยู่ที่บนภูเขาหลิงหวิน ต้องแต่งเข้าจวนท่านอ๋อง ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้ถือเป็นการแต่งงานตามราชโองการจากฮ่องเต้ ที่พระราชทานมาให้กับครอบครัวอัครมหาเสนาบดีพ่อของนางเอก ทว่าเมื่อถึงเวลาที่กำหนด น้องสาวคนละแม่เฉียนอินซาง เกิดไม่อยากแต่งกับท่านอ๋องที่ไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อน แม่ก็เลยบอกให้พ่อนางเอกเนี่ยส่งลูกสาวคนโตจากภรรยาคนก่อนที่อยู่บนเขา ซึ่งก็คือนางเอกมาแต่งงานแทนลูกตัวเอง ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมนางเอกถึงต้องมาแต่งงานครั้งนี้แทนละทุกคน ซึ่งนางเอกที่เติบโตมาบนเขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาในป่าโดยมีอาจารย์ และนั่นเลยทำให้นางเอกมีวิชาการต่อสู้ติดตัวมามากมาย และยังสามารถสื่อสารกับสัตว์ ภูตผีปีศาจได้ ไม่พอยังมีลูกสมุนเป็นภูตวิญญาณที่คนดูก็ได้แต่มองว่าเหมือนแคสเปอร์ผีน้อยน่ารักไม่มีผิดเลยทุกคน น่ารักจริงๆนะลูกสมุนนางเอกทั้งสอง คือคอยช่วยเหลือตลอดเลย ส่วนฝั่งพระเอกก็เป็นอ่องหน้านิ่งเย็นชาเหลือเกิน ในเรื่องเนี่ยแรกๆคือไม่ไว้ใจนางเอกเลยนะ คิดว่าพ่อนางเอกส่งมาเพื่อเป็นไส้ศึก คือในเรื่องพ่อนางเอกคิดสมคบกับอีกเมืองเพื่อจะโกงกินบ้านเมืองไง ดูไปก็จะหมั่นไส้ครอบครัวนางเอกไปนะ ที่ระหว่างทางก็จะมีเรื่องราวมาให้พระเอกเนี่ยได้ทดสอบนางเอกอยู่เรื่อยๆ จนตอนหลังรู้ความจริงว่านางเอกก็คือโดนพ่อบังคับให้มาแต่งงานกับตัวเองเหมือนกัน แล้วก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ให้นางเอกเนี่ยได้โชว์ฝีมือช่วยเหลือพระเอกและคนในวัง พระเอกก็คือเริ่มคลั่งรักตั้งแต่นั้นมาเลยจ้ะ แต่ว่านางเอกก็คือรู้ตัวช้าเหลือเกิน น้องโตมาบนเขาไง ความรักเลยยังไม่ค่อยรู้จักอ้อเรื่องนี้ด้วยความที่พระเอกเป็นท่านอ๋อง ก็จะมีอนุภรรยาเยอะไปหมดทุกคน แต่นางเอกก็คือชายาใหญ่สุดค่ะ โดนหาเรื่องมาก็คือฟาดกลับตลอด แล้วที่จริงบอกว่าเนื้อเรื่องนี้คือสนุกน่าเอามาทำเป็นซีรีส์ยาวๆก็เพราะว่ามีตัวร้ายนะจ๊ะ ออกมาเรื่อยๆเลยพร้อมปีศาจที่ให้พระนางได้ร่วมกันต่อสู้ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้ก็มีปมความหลังนะ แบบที่ชาติที่แล้วเนี่ย พระนางคือรักกันมาก่อนแต่เหมือนไม่สมหวัง โดยที่ตัวเชื่อมโยงที่จะคลายปมทั้งหมดก็คือแหวนในตัวพระเอกเลย ที่จะออกมาในเวลาที่ตกอยู่ในอันตรายเท่านั้น ตัวร้ายก็คืออยากได้ไปเป็นของตัวเองมาก ซึ่งจริงไม่รู้เนี่ยว่ามันมีความหลังอะไรกับตรงนี้นะก่อนจบภาค2ก็คือนางเอกเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วนะ แต่ว่ามีเหตุให้ต้องจากกันกับพระเอกเนี่ยเพื่อกลับขึ้นไปหาอาจารย์บนเขา ไปเอาวิธีรักษาโรคมารักษาให้นางรอง หญิงสาวที่ท่านอย่างพระเอกอยากให้พระเอกเนี่ยรับมาเป็นชายารอง เนี่ยแหละทุกคนก็จบที่ตรงนี้นะ ตรงที่พระเอกไปตามหานางเอก เชื่อเลยว่าเรื่องราวต่อจากนี้คือต้องเข้มข้นขึ้นมากๆ เพราะตัวร้ายก็คือเปิดออกมาเต็มตัวแล้ว แล้วเนี่ยแหละทุกคนใครจะคิดนะว่าเข้าไปดูแบบนึกว่าเป็นดู teaser แต่สุดท้ายก็คือกลายเป็นก็ได้แต่รอภาค3จ้า วอนให้ WeTV รีบเอามาลงเร็วๆเถอะ อาขายกันอีกทีว่าทำไมจิงถึงอยากแนะนำเรื่องนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะ มันคือการเปิดมิติใหม่แห่งการดูซีรีส์ไม่พอ ที่ยังขยันขายขำซะเหลือเกินทุกคน ไม่ได้ขำแบบขำน้ำตาเล็ดนะ แต่มันเป็นความขำที่แบบ เนี่ยแหละมันคือมังงะ มันคืออนิเมะอ่ะ มันเกินจริง บางเรื่องคือไม่ต้องหาเหตุผลน่ะ ดูแบบนี้ก็คือแบบมังงะอ่ะ คือไม่รู้จริงจะรีวิวยังไง แต่ทุกคนเข้าใจจริงใช่ไหม มันโบ๊ะบะมุกอะไรคือเหมือนแบบคิดได้ก็จับยัดเข้ามาให้หมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี sound ประกอบเพลงอะไรบางฉากเหมือนมีเสียงแคนอีสานก็มา บางฉากก็เหมือนอินเดียเลยทุกคน อุทานเป็นภาษาอังกฤษก็มาแล้วจ้ะ ทั้งที่ซีรีส์มันคือย้อนยุคอะทุกคนดูไปก็ได้แต่แบบเอาเถอะเอาที่พี่สะดวกเลย แล้วด้วยความที่ตอนหนึ่งมันสั้นๆแค่1นาทีทุกคนบอกเลย นี่คือสีสันแห่งการดูเรื่องนี้นะ เริ่มแรกทุกคนจะเข้าไปดูแบบเพราะอยากลองของใหม่ แล้วก็จะคิดว่านี่ฉันกำลังดู teaser อยู่เหรอ แต่พอได้ดูตอน2ก็จะพบว่าเอาไม่ใช่ นี่มันซีรีส์ แล้วพอได้ดูผ่านตอน2ไปเท่านั้นแหละ จะไม่รู้สึกตัวอีกเลย คือกระพริบตายังไม่ได้เลยทุกคน มันสั้นมาก กลายเป็นจริงตั้งใจดูไปเลยนะ จะไปหยิบน้ำเข้าห้องน้ำ บางทีฮัดเชยนะ เงยหน้าขึ้นมา เอ้า ไปไหนแล้ววะ อะไรก็คือไม่ทันจ้ะ กลับมาก็คือจบจ้า เรื่องนี้คือวัดใจคนดูมากจริงๆนะ เหมือนเล่นเกมจับผิดภาพที่พลาดไม่ได้เลยเพราะมันสั้นจริงๆทุกคน และด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งใช่ไหม แล้วเวลาดูในมือถือ คอมเมนต์ก็คือลอยแบบเยอะมาก เยอะจนปิดหน้ามาครึ่งหนึ่งเลยทุกคน แต่ละเมนต์ก็คือฮาอยู่แล้ว นี่เลยนี่เลยทุกคนจริงแอบตัดภาพมาให้ดู เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนะ แล้วจริงนี่คือนับถือใจคนเม้นมากนะ พูดเลย ทุกคนที่เม้นน่ะ ไม่ได้เม้นไปดูไปหรอก ต้องดูจบรอบนึงก่อนแล้วกลับมาเม้นแน่ๆ เพราะว่า1นาที มันสั้นและมีค่าเหลือเกินทุกคน ยิ่งบางตอนนะที่เป็นฉากสโลว์หรือพระนางมองตากันไปมานั่นแหละ จบตอนแค่นั้นจ้ะ แค่นั้นจริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว คนดูนี่ก็คือแบบเม้นลอยมาตลอดตลอดเหมือนเชียร์มวยอ่ะแบบพอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อน เลิกจ้องตากันได้แล้วกลัวจบตอนก่อน เป็นอะไรที่บันเทิงมากทุกคน จริงๆนะเชื่อจริงเถอะ ทุกคนต้องไปลองดูกันเอาเองแล้วจะเชื่อว่าจริงเนี่ยพูดไม่ผิดเลย ดูไปก็จะแบบเอ๊ะ เอ๊ะ ไปเรื่อยๆนะว่าเนี่ยฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เนื้อหาบางทีตัดจบ ตอนใหม่ขึ้นมาก็โดดไปอีกฉากเลยจ้ะ หรือบางทีกำลังอินๆนะ พอขึ้นตอนใหม่เหมือนต้องมา restart อารมณ์ตัวเองอีกรอบอะทุกคนมันเป็นแบบเนี้ยวนไปมา แต่ถึงจะดูไปบ่นไปนะ รู้ตัวอีกทีก็คือ 52 ตอน จบภาค1แล้วจ้า เป็นการดูซีรีส์ 52 ตอนที่แบบ 1 ชั่วโมงจบของจริง พอเริ่มดูภาค 2 ตอนแรกก็นึกว่าจะดีขึ้นนะ นึกว่าภาค1เนี่ยคือทำออกมาขายขำลองตลาดก่อน แต่ไม่จ้ะ ภาค 2 ก็ยังคงสั้นเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือจาก 52 เป็น 72 ตอนแทนทุกคน เอากับเขาสิ แต่ถามว่ากระแสตอบรับดีไหมจริงว่าไม่แย่นะ ด้วยว่าคอมังงะเนี่ยคออนิเมะเรื่องนี้ก็มีส่วนหนึ่งอยู่แล้ว อีกส่วนที่เข้ามาดูก็คือแบบจริงเลย ที่เข้าไปเพราะอยากลองดูซีรีส์แนวตั้งบ้าง แล้วพอดูจบก็คือแบบเกิดความคิดว่าเฮ้ยไม่แย่เลยนะ เนื้อเรื่องปมเรื่องคือแบบจริงว่าเอามาขยาย production ให้กลายเป็นซีรีส์ยาวๆแบบปกติได้เลยอะ่ะ ซึ่งคนคิดแบบจริงเยอะมากนะ เพราะว่าเมนเนี่ยคือลอยเต็มไปหมดเลย เนี่ยแหละทุกคนลองเปิดใจกันดูนะคะ ดูเพลินๆเวลาว่างแป๊บเดียวจบได้ที่ WeTV นะ ใครที่ดูแล้วอยากเม้นมาเมาส์กับจริง เม้นมากันได้เยอะๆเลยนะคะ จริงชอบอ่าน เพื่อนๆบางคนนี่คือแบบตลกกว่าจริงก็มีอ่ะชอบชอบ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้กับทุกคนด้วยนะคะ หันมาลองดูซีรีส์แนวตั้งดูบ้างนะ จะได้อินเทรนด์พูดกับเขารู้เรื่องกัน วันนี้จึงไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ